สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นี่ขอย้อนเวลากลับไปสักประมาณสัก 3 เดือนก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีคลิปหนึ่งที่ผมดองไว้นานมากๆนะครับ แล้วก็ อยากจะเข้ามาตอบคำถามทุกคนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถนะฮะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วครับผมนะฮะเคยรีวิวรถคันหนึ่งไว้ซึ่งรถของผมเองครับผมซื้อมานะฮะ เป็นรถบิ๊กไบค์ไฟฟ้าอย่าเรียกบิ๊กไบค์เรียกว่ามินิไบค์ EV ดีกว่าครับผมเป็นรถทรง คล้ายๆกับทรง Naked Sport นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับเป็นคันนี้เลยฮะซึ่ง ตอนนั้นนะครับใช้แล้วผมก็รู้สึกว่ามันใช้ดีมากทุกคนแต่ทีนี้ว่าผมใช้ได้ประมาณสัก 6 เดือนนะครับผมก็ปล่อยต่อไปครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไม่ตอบโจทย์ผมครับก็ขออนุญาตตอบคำถามเลยแล้วกันครับว่าเราจะใช้ไปสักประมาณครึ่งปีเป็นยังไงนะฮะคือ มันเริ่มมีอาการเรื่องของแบตครับแต่ผมเข้าใจนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเหมือนกับคล้ายๆกับว่ามือถือครับหรือว่าคล้ายๆกับ อุปกรณ์ไฟฟ้า something ครับที่เรื่องของแบตมันจะมีการเสื่อมประสิทธิภาพของมันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อผ่านไปได้สักประมาณสัก4 เดือน 5 เดือนครับของผมเริ่มมีอาการแบตวูบครับคือเริ่มติดๆดับๆครับซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเคลมส่งกับทางประกันได้ฟรีนะครับแต่ว่า มันต้องใช้เวลาระยะเวลาในการรอพอสมควรครับ ซึ่งผมมองว่าผมเนี่ยใช้ในการขี่ค่อนข้างที่จะไกลครับ วันหนึ่งผมต้องขี่ประมาณสัก 40-50 โลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าผมเลยมองว่าตอนนี้อาจจะไม่เหมาะกับผมนะครับก็เลยส่งต่อให้คนที่เขาขับวันหนึ่งสักประมาณ 3-4 โลอย่างนั้นมากกว่าครับเพราะว่าพอใช้ไปครับแรกๆมันดีครับแต่พอหลังๆเนี่ยมันมีอาการของแบตปุ๊บเวลาผมต้องทำความเร็วนะครับเร่งเพื่อแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแบตมันมีการวูบแต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนครับบางคนเขาก็ไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นดวงซวยของผมเองครับที่ว่ารถนี้เกิดปัญหากับผมนะแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับผมไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยปล่อยต่อไปครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมปล่อยต่อไปเนี่ยนะครับผมก็ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มองหารถแต่ผมยังคิดว่าผมจะยังไม่ซื้อรถคันใหม่ครับผมก็เลย ไปรู้จักกับรถคันหนึ่งครับซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่ผมมารีวิวในวันนี้ครับคือเป็นรถของยี่ห้อ HSEM ครับซึ่งเราสามารถที่จะเช่าได้ไม่ต้องซื้อนะครับเราสามารถที่จะเช่ามาลองขับลองขี่ก่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยฮะ
สวัสดีครับทุกคนขอโทษนะครับผมไม่ได้มาอัปเดตนานมากเพราะว่าผมอะติดภารกิจครับผมติดงานติดเรื่องเรียนต่อหลายๆอย่างครับผมตอนนี้ผมกลับมาอัปเดตแล้วฮะทุกคนครับจำได้ไหมครับว่าผมอะเคยบอกว่าผมอะใช้รถไฟฟ้าที่เป็นรถบิ๊กไบค์ไฟฟ้าใช่ไหมครับซึ่งผมจะบอกว่าคันนั้นน่ะผมมาเลิกใช้ไปแล้วเดี๋ยวเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวผมมาทำคลิปมาบอกนะผมหลักๆเลยก็คือเกี่ยวกับพวกระบบแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยพอผมมาเริ่มอยู่ตัวสักพักหนึ่งแล้วว่าผมคิดว่า ผมยังไม่อยากจะซื้อรถใหม่ครับผมแต่ผมก็ยังต้องจำเป็นต้องใช้รถเนี่ยในการไปทำงานไปหลาย ๆ ที่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เนี่ยผมไปเจอที่หนึ่งครับผมมันเป็นการให้เช่ารถ เป็นการให้เช่าครับผมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ซึ่งวันนี้ผมจะมาเช่าให้ทุกคนดูครับผมเอกสารคือใช้ง่ายมากครับผมราคาไม่แพงนะฮะซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณเดือนละอย่างแพ็กเกจของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ 3,700 ถึง 4,000 บาทครับผมก็คือได้ 30 วัน เดี๋ยวผมมาให้ดูนะผมว่าต้องใช้อะไรบ้างผมมาที่โชว์รูมฮะ ซึ่งโชว์รูมของเขานะผมมีอยู่สองที่ที่แรกเลยเนี่ยครับอยู่ที่ RCA แล้วก็อีกที่นะครับอยู่ที่บางนาผมอยู่แถวๆกับเซ็นทรัลบางนาเลยนะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาเอารถที่สาขาบางนาครับผม
นี่นะครับทุกคนบรรยากาศในร้านนะฮะรถมีให้เลือกหลายรุ่นมากๆนะครับแต่รุ่นที่ผมเลือกเนี่ยเป็นรุ่นวิงครับมันจะมีหน้าตาที่แตกต่างมาสักนิดนึงครับมันจะมีคล้ายๆกับปีกขึ้นมาปีกไก่ขึ้นมาข้างๆครับน่ารักดีฮะซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับผม
เนี่ยผมวันนี้ผมก็ได้รถสีฟ้าไปนะครับ น่ารักเวอร์ อันนี้น้องช่วยเซ็นรถให้อยู่นะครับ ในรถจะมีลิงโทนแบบนี้นะครับ
โอเคก็สมมติว่าการกรณีถอดอะตอนถอดอะครับ ให้เราบิดบิดนี้ไว้นะครับ
โอเค
แต่ถ้าเสียบเราเสียบเลยมันจะน็อก
โอเค เวลาถอดก็คือผมทำงี้ใช่ไหมครับ
ครับบิดบิดตรงไอ้ตรงสีน้ำเงิน
บิด บิดปุ๊บแล้วก็ดึงออกมา ตอนนี้เป็นช่วงเช็ครอยของรถนะครับ แต่รถสภาพใหม่มากนะ ทุกคนดูดิ นี่คือรถเช่านะครับผม แต่สภาพดูใหม่มาก คือโอเคแหละ เบาะมันจะมีความแบบ เลอะนิดนึงอ่ะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาเลยทุกคน เบาะเนี่ยเราได้เป็นเบาะแบบ อันนี้คือหนังป่ะครับ
น่าจะเป็นหนังสังเคราะห์
หนังสังเคราะห์นะครับผม สวยมาก แล้วสีฟ้าแบบ ขึ้นแดดขึ้นกล้องมากทุกคน นี่ครับผม ซึ่งตัวรถเนี่ยตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงขั้นตอนที่ผมมาจะขับออกไปได้แล้ว นี่เลย รุ่นนี้เนี่ย เป็นรุ่นวิงครับผม ตัวรถนะครับผมมันจะมีเกียร์ทั้งหมด3เกียร์ซึ่งเกียร์จริงๆอ่ะมันก็เหมือนเป็นรอบของรถนะที่ผมเข้าใจนะซึ่งเราสามารถแช่ไว้ที่เกียร์3ได้เลยนี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม นี่ครับด้านหน้าเป็นจอดิจิตอลน่ารักแบบนี้ ข้อดีของรถเนี่ยจากเครื่องเดิมที่ผมมาเคยขี่ใช่ป่ะไอ้ Max 1อ่ะคือมันเป็นแค่แบตมีแค่4แบบมีแค่สัญลักษณ์แบบแบต4ก้อนอ่ะแต่เนี้ยข้อดีของมันคือมันเห็นแล้วผมว่าตอนเนี้ยแบตอ่ะ มันมีกี่เปอร์เซ็นต์และจริงๆแล้วมันวิ่งได้กี่ตอนเนี้ยมันเหลือเวลาวิ่งเนี่ยประมาณสักกี่กิโลซึ่งอันนี้เนี่ยพูดตรงๆนะมันไม่ได้เป็นจำนวนที่เป๊ะขนาดทุกคนแต่ว่าให้เราดูประมาณได้แล้วก็อันเนี้ยแบตมันก็ขึ้นชื่อแล้วว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับผม ซึ่งรถคันนี้เนี่ยวิ่งมาตอนนี้เนี่ยประมาณ 8,700 โลเท่านั้นเองทุกคน ตอนนี้น้องเขากำลังเช็ครอยให้อยู่นะครับ โชว์รูมนะครับผมอันนี้คือยี่ห้อ HSEM นะ โชว์รูมเนี่ยที่ผมมาดูที่ผมบอกต้นคลิปนะผมอันนี้เนี่ยเป็นโชว์รูมที่บางนาซึ่งโชว์รูมมีทั้งหมด2ที่ครับผมมีที่บางนาและก็อีกที่หนึ่งคือที่ RCA ครับผม
หมูน้ำตกสองห่อ
เท่าที่ผมเห็นรอยครับจริงๆมันจะมีรอยตรงนี้ฮะเป็นรอยของรอยถลอกพวกนี้นะครับ เท่านี้เอง นอกนั้นก็เป็นรอยเปื้อนธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรฮะ เอาจริงนะส่วนตัวผมมองว่ารถคันนี้สภาพของผมนะผมให้เต็มที่เลย 95% คือมันแทบจะดูไม่ออกเลยครับว่ามีรอยเป็นรอยอะไรตรงไหนครับผม ต้องถือว่าทางแบรนด์นี้ดูแลรถได้ดีมากๆจริงๆนะ
ลูกค้า ปิด ผมขอดูว่ามันเป็นยังไง มันจะเด้งออกมาอย่างนี้จะเป็นช่องว่าง ให้ลูกค้าเอาแบตที่ของลูกค้าที่หมดแล้วครับ
ครับ
สอดเข้าไปครับ แล้วก็เสียบชาร์จ
โอเค
พอลูกค้าเสียบชาร์จแล้วลูกค้าปิด มันก็จะมี ตู้ช่องที่มีแบต
ตาช่องหนึ่งที่เด้งขึ้นมา
ใช่ครับเด้งมาแบบเมื่อกี้
แล้วก็เอาไปเปลี่ยนได้เลยแล้วก็ไปของเราได้เลย
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากดูที่รีวิวแล้วนะฮะชอบไหมครับทุกคนสำหรับผมนะครับผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีครับที่เราสามารถที่จะ เช่ามาเพื่อที่จะลองขับลองขี่ก่อนได้ครับแต่ว่าที่ผมมองว่า ไม่ค่อยจะตอบโจทย์คือข้อดีของเขาคือมีจุดให้เปลี่ยนแบตเตอรี่เยอะมากแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือนนะครับ แต่ว่าที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ผมครับคือหนึ่งคือ โอเค ปกติเรารถไฟฟ้าครับเขาอาจจะไม่มีจุดให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบนี้ให้กับหลายๆยี่ห้อนะครับแต่ยี่ห้อนี้เขามีเนี่ยแต่ทีเนี้ยขณะที่มันมีเนี่ยครับ จุดที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เราไปเปลี่ยนแบตคือสถานีเปลี่ยนแบตเนี่ยครับจุดที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยังคงไม่เพียงพอและก็ไม่ตอบโจทย์กับการใช้งานครับเพราะว่า มีคนสนใจรถยี่ห้อนี้เยอะมากแล้วก็เยอะมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนขี่รถคันนี้เนี่ยมันก็เลยเยอะมากขึ้นจนทำให้สถานีเปลี่ยนแบตเนี่ยมันยังมีไม่พอในตอนนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนนะครับข้อดีของมันคือเราสามารถที่จะถอดแบตขึ้นมาแล้วก็มาชาร์จกับ สถานีชาร์จของเราหรือว่า เสียบกับปลั๊กไฟบ้านของเราได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าแบตมันมีปัญหาเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ฟรีเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะนี่คือข้อดีครับอีกอย่างหนึ่งคือราคามันถูกมากๆทุกคนคือเราจ่ายเพียงแค่เดือนละประมาณ 3-4,000 บาท แต่เราได้รถมาขี่อย่างเงี้ยฮะทุกคนจะมองว่าเงินนี้สามารถไปผ่อนรถได้ แต่ผมมองว่าสำหรับผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยครับเพราะว่าผมยัง ไม่สามารถที่จะซื้อรถได้เร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้ครับผมมาเรียนต่อใช่ไหมเพราะ3 เดือนที่แล้วผมคิดแล้วว่าถ้าผมซื้อรถตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คันอื่นเนี่ยแต่ผมมองว่าผมคงใช้มันไม่คุ้มแน่ๆครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะ เช่าดีกว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นข้อดีของเขาครับส่วนข้อเสียก็อย่างที่ว่าไปนะครับเอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆก็ถามผมมาได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่ประเทศจีนครับทุกคนซึ่งผมมองว่ารถไฟฟ้าของประเทศที่ประเทศจีนเนี่ยมันมีคือผมจะบอกว่าที่ประเทศจีนนะครับเขามีแต่รถไฟฟ้าขี่ทั้งนั้นเลยฮะแล้วก็ ราคาพูดตรงๆนะครับคืออันนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเท่าไหร่นะครับถ้าพูดไปเพราะว่า รถจีนไม่สามารถที่จะเอาไปที่เมืองไทยได้ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถไทยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งส่วนที่จีนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับอย่างรถจีนเนี่ย มือสองถูกๆเลยก็ 4-5,000 ก็ซื้อได้แล้วนะครับรถมอเตอร์ไซค์ครับมันถูกมากๆทุกคนเอาเป็นว่าถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้ผมรีวิวรถไฟฟ้าที่จีนก็ลองบอกได้นะครับเอาไว้เราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ